ลูกค้ามาขอคำแนะนำ ว่า ลูกค้าไปดัดขาพักเท้าเองแล้วมันรั่วนะครับผม นะครับ ไปดัดขาพักเท้าเองแล้วมันรั่วนะมันร้าวนะครับ ก็เลยถามว่าช่างว่าเอ๊ะช่างถ้าผมจะเชื่อมโดยไม่รื้อนี่ พอได้ไหมลักษณะนี้นะครับ ผมก็เลยตอบว่าไอ้ตรงนี้มันนั่นเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเวลาเราเชื่อมไปมันจะมีดึง ดึงแล้วเกิดรอยอ้านิดนึงนะครับให้เขาไปกาวอะไรเอานะ แต่ถ้าให้ดีนะครับให้จบงานเลยบางครั้ง มันก็ต้องได้ผ่าเครื่องเปลี่ยนแข้งเลยนะครับแต่ว่าลูกค้าเขาก็งบน้อยนะครับทุกวันนี้ก็เห็นใจกัน ยิ่งโควิดเพิ่งผ่านไป นะครับ เป็นเครื่องร้อยสิบไอนะครับ วิธีแก้ของผมสูตรง่ายๆเลยก็คือผมจะต้องถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ถอดชุดคลัตช์ออกมานะครับ คือชุดคลัตช์ไม่ถอดถอดแต่ว่าเพราะฝาครอบนะครับผม ลองดูนะครับ เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้วพอ อันดับแรกเลยนะ ถอดน็อตตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ถอดออกนะเก็บไว้ เนี่ย สำคัญคือ เราต้องถอดชุดตัวนี้ ต้องหาอะไรมาลองนะครับ จะผัก
ว่าน้ำมันมันสิเขาเปลี่ยนแปลง
โอเคโอเคโอเค
ใส่น้ำมันเครื่องหัวเด้อ
อ่าแล้วก็
ซื้อใส่เขาเนี่ย
ถอดเลยนะครับ ต้องถอดน็อตด้วยพอเด้อ กล่องเราเห็นเนาะ ยันน็อตของเขาหาย ทุกอย่างอะไรเราเก็บไว้ในนี้เลยนะครับ เดี๋ยวของเขามันจะเสียเดี๋ยว อืม เวลาขันน็อตพวกนี้นะครับเวลาเราอยากให้มันออกง่ายเราก็เอามือตบเลยนะครับ มันจะดังแป๊กนะครับ ออกง่ายครับผม ใช้หัวเข่าเป็นประโยชน์ครับ เอาเนกไว้นะครับภาษาภาษาเล่าเอิ้นเนกไว้เห็นบ่ภาษาไทยน่าจะ ประคองไว้ประมาณนั้นเด้อ เรากระแทกนิดนึงให้มันดังแป๊กเนาะมันก็ ออกยังตัวนี้ยังไม่ออกไม่คลายเนี่ย อ้าวเหลืออีกตัวหนึ่งบ่
พออยู่หาสูตรแจกคนเลย รถห้าผมหมด
แม่นบ่น็อตไข่บ่หมด ลืมเก็บน็อตเขาไว้ให้ดีนะครับ มันจะมีติ่งอยู่นี่นะ เราก็ใช้สูตรเคาะเคาะ พักเราได้ยินเสียงมันเด้งมา เราได้บัตรไหนดึงขึ้นมาตรงๆเลยนะครับเนาะ ติดอะไรครับนี่ เอามือประคองตัวนี้ไว้ด้วยนะ กดลงไปใหม่สิ มันติดอะไร ไม่มีอะไรติดนะมือประคองตัวนี้นะเห็นไหม นะติดไอ้ อ้าวติดอะไรครับเนี่ย ติดยังละพอไม่เราติดนะนี่เด้ มันต้องแบบ โยกโยกหน่อยนึง คลิปนี้เราก็จะเก็บไว้ให้ขึ้นนะครับ อันนี้เราเอาออกเลยนะครับ เอาเอิ้นนั่นก็ตะแกรงนะครับ ตะแกรงรองไอ้นั่น ใช่ไหม เหยียบมาดูใกล้ๆ ตะแกรงเอาออกนะครับตัวนี้ เก็บไว้ให้เขา ไอ้ตัวนี้มันจะหายมันจะเสียนี่ก็ เก็บไว้ให้เขานะครับ ตัวนี้มันมีขีดอยู่นี่ครับเห็นป่ะ มันมีขีดอยู่นี่ mark อยู่นี่เห็นป่ะพอ นี่ mark กันนี่เด้อ ตอนใส่ประกองคืนก็ให้มันตรงรูหน่อยตรงขีดเขานี่ครับ จะมีขีดอยู่นี่ ตอนใส่ก็เอามาให้มันตรงอย่าไปยังสิดิ ไม่ได้ดิ มันต้องให้ตรงนี้ดิเนี่ยมันถึงจะเข้าเกียร์ได้ใช่ไหมครับ จะเก็บไว้ ส่วนอื่นเราไม่ต้องไปยุ่งแล้วครับทีนี้เนี่ยปล่อยมันเลยนะครับ แต่ว่าน้ำมันเคียงขึ้นลายเถอะนี่ โอ้ขึ้นลายเถอะเนาะ ก่อนอื่นนะครับ ทีนี้เราก็จะจะหงายขึ้นนะครับ แล้ว หาหาที่มารองน้ำมันเครื่องก่อน ดู เครื่องข้างนอก เนี่ย อึ๊บโอ้ยปวดอะไร ไหลทิ่มเลยเนาะนั่นคือว่าเพื่อนๆนั่นหรอวะ จากนั้นเราก็จะไปทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็ไปทำการเชื่อมนะครับ แค่เปิดชุดเขาเรียกอะไรนะ แค่เปิดชุดฝาคลัตช์ออกมาก็สามารถเชื่อมได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเชื่อมเสร็จแล้วก็หาอะไรอุดให้ลูกค้าดีๆหน่อยนะครับ โอเคขออนุญาตไปเชื่อมนะครับ เนี่ยผมก็ได้ทำการแก้ไขเสร็จแล้วนะครับผมก็คือ นี่นะครับ เชื่อมแล้วแต่ผมว่ารอยร้าวมันไม่สุดผมก็เลยเชื่อม เลยไปเลยนะครับ ถามว่าวิธีนี้มันเป็นวิธีที่แก้ไขที่ถูกต้องไหม อาจจะให้ถูกแล้วใช้ได้นานมันน่าจะรื้อแข้งกลางเปลี่ยนชุดแข้งกลางนะครับ เปลี่ยนออกไปเลยนะครับ แล้วก็ อย่างว่านะ ลูกค้าบางพื้นที่เขาก็ไม่มีตังค์มีเงินนะเราเอา ถามว่าวิธีนี้มันจะใช้ได้นานไหมนะครับ อีกนานไหมถ้าเวลาเวลามันเจียนะครับ เศษอะไรเศษฝุ่นมันก็จะเข้าบ้าง ช่างเขาก็คงจะล้างทำความสะอาดนั่นแหละ แต่ว่าก็แก้ขัดได้นะครับ แก้ขัดให้มัน ใช้ได้งานนะพูดง่ายๆถ้าไปรื้อเครื่องนี่ก็ อย่างน้อยค่ารื้อค่าเชื่อมก็หลายตังค์นะครับ ใบเทาเลยนะฮะคิดว่า รวมทั้งค่าเชื่อม แต่ถ้าแก้แบบนี้ก็หลักร้อยนะกันออกแล้วก็ เราก็ทำความสะอาดดีๆนะครับ ผมก็จะเจียออกนะทีนี้ก็จะหาอะไรมาลองให้ลูกค้าดีๆหน่อยนะครับ ก็จะเกียร์แล้วก็เอาหินเจียเจีย เศษอะไรก็หาผ้าหาอะไรมารองนะครับ หาถุงมือหาอะไรก็ได้นะอุดๆเนี่ย อุดไว้นะครับอุดไว้ไม่ให้ฝุ่นเข้าได้นิดหน่อยนะ ก็ให้ลูกค้าเราไป เข้าไปจัดการเอาล้างทำความสะอาดนะครับ ก็แก้ขัดนะครับ แก้ขัดเฉยๆว่า แต่ถ้าเกิดไปงัดไปอะไรอีกก็คงจะแตกอีกนะคิดว่ามันก็คง เพราะว่าจุดที่เชื่อมไม่ถึงมันก็มีนะครับ ถ้าเลือกออกมามันจะมันจะเชื่อมถึงได้นะครับ มีจุดที่เชื่อมถึงได้ มันก็ยังอยู่ในลึกๆนะอันนี้ผมก็ไม่สามารถเชื่อมถึงนะ ผมก็ได้เชื่อมรอบนอกไว้นะครับ ก็พอได้แก้ขัดนะ คนไม่มีก็ไม่มีจริงๆนะครับ ก็ไม่ว่ากัน ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ให้ดูพอเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ เจอปัญหาอย่างนี้แล้วก็ หาที่ซ่อมได้หรือไม่อยากหาเครื่องก็สามารถหาโรงกลึงที่เขารับเชื่อมอลูมิเนียมทำให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ